บทที่ 3 อันตรายจากหม้อไอน้ำ Boiler Hazard 1. บทนำ หม้อไอน้ำ เป็นเครื่องกำเนิดไอน้ำ ซึ่งเป็นภาชนะที่ปิดมิดชิด เพื่อให้ได้ไอน้ำที่มีความดัน และอุณหภูมิตามต้องการในงานอุตสาหกรรม โดยทั่วไปหม้อไอน้ำจะมีองค์ประกอบที่สำคัญคือ เตา ตัวหม้อไอน้ำ อุปกรณ์และชิ้นส่วนประกอบต่างๆ เตา เป็นบริเวณที่ใช้เผาไหม้เชื้อเพลิง เพื่อให้เกิดความร้อนใช้ต้มน้ำให้ได้ไอน้ำ เตาจะประกอบด้วยอุปกรณ์เผาไหม้เชื้อเพลิง และห้องเผาไหม้ ซึ่งในห้องเผาไหม้แต่ละเตามีลักษณะที่แตกต่างกันไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดเชื้อเพลิงที่นำมาใช้ในการให้ความร้อน เช่น หากเป็นเชื้อเพลิงแข็งก็จะมีตะแกรงไฟ หรือ fire grate และหากเป็นเชื้อเพลิงเหลว ก๊าซ หรือถ่านหินผง ก็จะใช้หัวเผาหรือ burner เป็นต้น ส่วนมากเตาจะสร้างให้อยู่ในตัวหม้อไอน้ำเลย ตัวหม้อไอน้ำเป็นส่วนที่รับความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้และส่งถ่ายความร้อนให้กับน้ำ ทำให้น้ำกลายเป็นไอ ตัวหม้อจะประกอบไปด้วยท่อทรงกระบอกหรือว่าดรัม และท่อน้ำหรือ water tube หรือท่อไฟ หรือ fire tube น้ำจะบรรจุอยู่ในตัวหม้อไอน้ำประมาณ 2 ใน 3 หรือ 4 ใน 5 ของปริมาณตัวหม้อไอน้ำ ซึ่งจะเรียกส่วนนี้ว่า ชั้นน้ำ water space ส่วนที่เหลือจะอยู่ในส่วนบรรจุไอน้ำที่เรียกว่าชั้นไอน้ำ steam space ขนาดของทั้งสองส่วนนี้จะมีขนาดเท่าใดขึ้นอยู่กับคุณลักษณะพิเศษของตัวหม้อ ที่ตัวหม้อยังมีช่องลอด manhole ติดอยู่ที่ผิวด้านนอก เพื่อให้คนลงไปทำความสะอาดหรือตรวจสอบภายในได้ หรืออาจจะมีช่องมือลอด handhole แทน นั่นขึ้นอยู่กับขนาดของตัวหม้อ ชนิดของหม้อไอน้ำ หม้อไอน้ำมีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบ ซึ่งขึ้นอยู่กับการพัฒนาเพื่อการใช้งานในสภาวะการใด ทั้งนี้แบ่งชนิดได้ตามขนาด ตามวัตถุประสงค์ของความต้องการใช้งาน ตามโครงสร้างของตัวหม้อ ตามวิธีการส่งน้ำ หมุนเวียน ตามชนิดของเชื้อเพลิง หรือตามของเหลวที่เป็นตัวกลางรับความร้อนที่ใช้ ดังเช่น หม้อไอน้ำแบบท่อทรงกระบอก Cylindrical Boiler 2. หม้อไอน้ำแบบท่อน้ำ Water Tube Boiler 3. หม้อไอน้ำชนิดพิเศษ หม้อไอน้ำแบบท่อทรงกระบอก หรือ Cylindrical Boiler หม้อไอน้ำแบบท่อทรงกระบอก ประกอบด้วยท่อทรงกระบอกใหญ่ หรือดรัม ภายในท่อทรงกระบอก จะมีท่อไฟทรงกระบอก Fire Tube หรือกลุ่มท่อไฟ Smoke Tube ระหว่างท่อทรงกระบอกใหญ่กับท่อไฟ จะบรรจุน้ำไว้ผลิตไอน้ำ ขนาดทั่วไปที่ใช้สามารถผลิตไอน้ำได้ประมาณ 6 ตันต่อชั่วโมง ความดันที่ต้องการจะต่ำกว่า 10 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ลักษณะพิเศษของหม้อไอน้ำแบบท่อกระบอก เมื่อเทียบกับหม้อไอน้ำแบบท่อน้ำ ดังนี้ 1. โครงสร้างง่ายๆ ราคาไม่สูงมาก และใช้งานได้สะดวกกว่า 2. โครงสร้างถูกสร้างขึ้นมาใช้งานกับความดันต่ำ ปริมาณการผลิตไอน้ำไม่มาก 3. พื้นที่ผิวในการนำความร้อนน้อย เริ่มต้นผลิตใช้เวลานาน การเปลี่ยนแปลงความดันเป็นไปอย่างช้าๆหม้อไอน้ำแบบท่อไฟทรงกระบอก เป็นหม้อไอน้ำที่นิยมกันอย่างทั่วไปในโรงงานอุตสาหกรรม ตัวหม้อไอน้ำจะมีรูปร่างเป็นทรงกระบอก ภายในจะมีท่อไฟทรงกระบอก ในแนวยาวตลอดหัวจรดท้าย 1 หรือ 2 ท่อ โดยทั่วไปจะใช้แบบเผาไหม้ภายใน ในการป้องกันไม่ให้ท่อไฟทรงกระบอกร้อนจัด ต้องรักษาระดับน้ำให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เหนือผิวของท่อไฟทรงกระบอกตลอดเวลา หากระดับน้ำนั้นสูงเกินกว่าระดับน้ำกำหนด จะทำให้ปริมาตรของการจัดการ เก็บ ไอน้ำลดน้อยลงบริเวณหัวและท้ายของตัวหม้อไอน้ำจะมี แผ่นเหล็กแบนหรือ ขึ้นรูปก้นกระทะปิดอยู่ หากเป็นแผ่นเหล็กแบนต้องมีการเสริมความแข็งแรง ด้วย กัสเซตสเตย์ เพื่อ ให้มีความสามารถในการทนความดันจากภายในได้ 2. หม้อไอน้ำแบบท่อไฟ หม้อไอน้ำ ที่เพิ่ม พื้นที่ผิว นำความร้อน โดยสร้างเป็นท่อเล็กๆหลายท่อให้ก๊าซเผาไหม้ผ่านตัว หม้อไอน้ำที่เป็นส่วนที่เป็นน้ำมีความดัน ต่ำประมาณ 10 บรรยากาศ มีทั้งแบบเผาไหม้ภายนอกและภายใน สามารถออกแบบสร้างให้เล็กกว่าแบบท่อไฟทรงกระบอกได้ แต่จะทำความสะอาดได้ยากกว่า หม้อไอน้ำแบบท่อไฟทรงกระบอก ผสมท่อไฟ เป็นหม้อไอน้ำแบบเผาไหม้ภายใน มีท่อไฟทรงกระบอก ลอน และ กลุ่มท่อไฟ รวมยึดติดกันด้วยแผ่นท้าย 4. หม้อไอน้ำแบบยืน เป็นหม้อไอน้ำแบบเผาไหม้ภายใน ตอนล่างเป็นห้องเผาไหม้ตอนบนเป็นหม้อไอน้ำ ในแนวตั้ง 2. หม้อไอน้ำแบบท่อหรือ Water Tube Boiler ที่น้ำหมุนเวียนธรรมชาติ หม้อไอน้ำแบบ น้ำหมุนเวียนธรรมชาติ หม้อไอน้ำแบบนี้ออกแบบให้มีการไหลของน้ำแบบหมุนเวียนทำให้เกิด วงจรหมุนเวียนแบบธรรมชาติในหม้อไอน้ำเกิดการพาความร้อนแบบธรรมชาติ 3. หม้อไอน้ำชนิดพิเศษ หม้อไอน้ำชนิดพิเศษ เช่น หม้อไอน้ำไฟฟ้า โดยทั่วไปจะมีขนาดเล็ก ใช้ความดันต่ำกว่า 10 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ใช้เวลาในการเดินเครื่องน้อย จึงได้ความดันตามต้องการ ไม่มีปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม แต่ราคาแพงและกินไฟมาก ส่วนประกอบของหม้อไอน้ำ 1. วาล์ว 2. เครื่องวัดระดับน้ำ 3. อุปกรณ์แยกไอน้ำ 4. เครื่องวัดอื่นๆที่ใช้กับหม้อไอน้ำ อันตรายจากการใช้หม้อไอน้ำ 1. สาเหตุจากโครงสร้างของตัวหม้อไอน้ำ 2. สาเหตุจากอุปกรณ์ควบคุมอันตราย 3. สาเหตุจากการใช้งานและขาดการบำรุงรักษา 4. สาเหตุจากผู้ควบคุมหม้อไอน้ำ 5. สาเหตุจากเจ้าของหม้อไอน้ำ การบำรุงรักษาหม้อไอน้ำแบ่งออกได้2แนวทาง คือ การบำรุงรักษาด้านการสัมผัสไฟ และด้านสัมผัสน้ำ ข้อดีข้อเสียของหม้อไอน้ำ ข้อดีของหม้อไอน้ำแบบท่อน้ำ ข้อดีคือมีกำลังการผลิตอยู่ในช่วง 15-50 ตันต่อชั่วโมง สามารถที่จะรับการเปลี่ยนแปลงภาระงานอย่างรวดเร็ว ทำให้ได้เปรียบหม้อไอน้ำแบบท่อไฟ หม้อไอน้ำแบบท่อน้ำจะมีการบรรจุภายในเป็นส่วนน้อย ดังนั้นความล่าช้าในการให้ความร้อนที่มีต่อระบบก็จะน้อยกว่าในหม้อไอน้ำแบบท่อไฟ อันตรายที่เกิดจากการระเบิดของหม้อน้ำแบบท่อน้ำก็จะมีน้อยลงด้วย หม้อไอน้ำแบบท่อน้ำสามารถเผาไหม้โดยใช้เชื้อเพลิงเผาไหม้แบบเก่าได้ หรือสามารถทำงานได้เหมือนหม้อไอน้ำรุ่นใหม่ที่ใช้เชื้อเพลิงได้หลากหลายชนิด ครับ ก็จบลงไปแล้วครับ กับบทที่ 3 อันตรายจากหม้อไอน้ำครับ